ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องนะครับบอยสปีดไบค์นะครับ วันนี้มีฟีโน่มาประมาณ 3-4 คันนะครับ มีแต่คันสวยๆนะครับผมสภาพตามรูปนะครับ สวยมากเลยฟีโน่คันสีน้ำเงิน ผมเปิดการขายที่คันละ 12,500 นะครับ ทุกคันนะครับ สภาพสวยเครื่องนิ่มนะครับ ภาษี 63 สนใจคันไหนโทรคุยนะครับ 098579 ดูรถอำเภอสตึกส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ บอยสปีดไบค์หรือ Facebook บอยเจริญทรัพย์นะครับ ชุดสีสวยนะครับผม
ของกลุ่มผู้ชุมนุมกันบ้างนะคะนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผล เรา
ยังไม่เสร็จอีกหลายคันนะครับ ท่านใดสนใจกดติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องนะครับ
การชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมนีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม
ระบบไฟเลี้ยวติดหมดทุกคันนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรคุย 0985795918 ย้ำนะครับ คันละ 12,500 นะครับ รถสวยๆนะครับ ใช้งานคุ้มนะครับ เอกสารการโอนครบนะครับ รถเดิมนะครับ ถูกกฎหมายหมด
วันนี้มารายงานตัวตามหมายเรียกในข้อหายุยงปลุกปั่นตามกฎหมายอาญามาตรา
เครื่องดีทุกคันนะครับ สตาร์ทเลี้ยวติดนะครับ ตัวนี้ยางรั่วมันทะเลป่าเลยพี่ เครื่องโคตรนิ่มเลยนะครับ คันนี้นะครับ สวยนะครับ ดูใกล้ๆครับ สนใจคันไหนโทรคุยนะครับ รถสวยทุกคันนะครับ
ด้านนายกฤษดานุจรัตน์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทนายความของทั้ง3คนนะคะบอกว่า
ครับคันนี้ก็ขายนะครับ 3 คัน
เรียกครั้งที่1ค่ะก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะว่าเป็นการออกหมายจากการกระทำใดผิดการใดรู้เพียงว่าเป็นความผิดตามมาตรา 116
คันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ท่านใดที่สนใจครับ กดติดตามช่องนะครับ คันนี้เปิดที่ 9,500 นะครับ มีรถให้เลือกหลายคันนะครับ มาดูที่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีรถเข้ามาตลอดนะครับ สนใจโทรคุยนะครับ เน้นโทรนะครับ 0985795918 นะครับ บอยสปีดไบค์หรือเชิดชัยบุรีรัมย์นะครับ